จบแยกย้าย แทค ภรัณยู หอนกลางไอจี ถามใครหอนเป็นเพื่อนผมบ้าง หลังดูโหนกระแส เรียกว่าโลกโซเชียลร้อนระอุกับรายการโหนกระแสที่มีพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยทำหน้าที่ดำเนินรายการ โดยวันนี้ 4 มีนาคม 2565 ได้เชิญนางพนิดา หรือแม่ของดาราสาวแตงโม โดยช่วงหนึ่งของรายการแม่แตงโมได้เปิดเผยว่าแม่ไม่ไว้ใจทั้งแอนนาและฮิปโป ออน หรือเพื่อนเขาทั้งหมดรวมถึงกระติกด้วย เพราะเขาเป็นพวกเดียวกัน เขากลับมาเอาแมวที่บ้านน้องโม เขามาด้วยกันกับฮิปโป สำหรับฮิปโปแม่ให้อภัย 50% ที่โกรธแอนนา เพราะจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานให้แตงโม จากโบสถ์ที่สุขุมวิทมาจัดที่โบสถ์พระมหาไถ่ทำให้โกรธแอนนาที่สุด จากนี้จะพูดอะไรเรื่องแตงโมต้องมาบอกแม่ก่อน หลังจากรายการโหนกระแสจบ ด้านนักแสดงหนุ่มแท็ค ภรัณยู ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตนเองกำลังหอน พร้อมข้อความว่าจบแยกย้ายหอนกันไป จบแยกย้ายทุกคน จบนะ ไม่ต้องตามสืบอะไรละ มันจบละ พอพอ แฮชแท็กสงสารแอนนา สงสารฮิปโป กูพอละ จบละ พี่ๆนักข่าวแยกย้ายครับ มันจบละ ใครหอนเป็นเพื่อนผมบ้าง พร้อมกันนี้แท็กก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอฝากผลิตภัณฑ์อาหารหมาทุกท่าน
ฝากบอกผลิตภัณฑ์อาหารหมาทุกท่านนะครับ ส่งให้ผมรีวิวได้นะครับ วันนี้ครับ ผมรับรีวิวอาหารหมาครับวันนี้ส่งมาเลยครับ
และต่อมาเขาก็ได้โพสต์ข้อความถามคุณพ่อ โดยมีใจความว่าถ้าแท็กตายแบบที่เป็นข่าว ป๊าจะเอาเงิน 30 ล้านหรือสู้เพื่อแท็ก ซึ่งคุณพ่อก็ได้ตอบกลับมาว่าจะสู้ถึงที่สุดเอาคนผิดมาลงโทษ เงินจะใหญ่กว่าลูกเราไม่ได้ เงินหาได้ ชีวิตลูกหาไม่ได้นะโว้ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ